สวัสดีสมาชิก สำหรับผู้ติดตาม แล้วก็ สมาชิกในเพจครับ เบื้องต้นนะครับ เครื่องซักผ้าหรืองานมอเตอร์ชนิดไหนก็ตามนะครับ เราต้องเก็บข้อมูลก่อนนะครับสำหรับงานพันนะครับ เพราะว่างานพันมันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายรูปแบบนะครับ เราก็สามารถนะครับถอดนะครับ ช่วงถอดนี่แหละนะครับ เราก็ทำการบันทึกข้อมูลนะครับ เป็นเครื่องซักผ้านะครับหนึ่งถังนะครับ ถังเดียว ไม่มีรุ่นไม่มียี่ห้อนะครับ ในเพจก็หายหมดแล้วนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะถอดเลยก็คือทำการเครื่องหมายนะครับ เราจะทำเครื่องหมายไว้นะครับ ว่าเราถอดทางด้านนี้ นะครับ นี่ เนาะนะ เราก็ ทำในส่วนที่เราทำได้นะครับอ่ะ งานมอเตอร์เครื่องซักผ้าเนี่ยนะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ มันจะมีน็อตสกรูขัน หรือบางรุ่นบางยี่ห้อ มันจะไม่มีน็อตหรือสกรูขันเลยนะครับ มันจะยึดมา ตายตัวนะครับ ดังนั้นนะครับ วิธีถอดเราก็ต้องมีสว่าน สว่านใช้ดอกสว่านเจาะให้หัวมันบานออกก่อนนะครับ แล้วค่อย ใช้เหล็กค้อนส่ง น็อตสกรูออก แล้วช่วงประกอบคราวนี้นะครับ เราก็ต้องไปดูน็อตสกรูนะครับ มาแทนใหม่นะครับ ซื้อมาแทนใหม่นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ตัว เราก็ต้องดู ดูด้วยว่านะครับน็อตรูใหญ่ยาว มากน้อยเพียงใดนะครับ อ่ะคราวนี้ก็มาเริ่ม ตรวจสอบวัดค่าความต้านทานก่อนเบื้องต้นทำการบันทึกนะครับ ว่ามันมีสายอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นที่เราจะทำการบันทึกก็คือนะครับ สายสีที่ออกมานะครับ จะมีสีแดงดำเทา นะครับ แดง ดำ เทานะครับ มีสามสายเท่านั้นนะครับ สำหรับมอเตอร์ตัวนี้นะครับอ่ะ ย่านโอห์มนะครับ ย่านโอห์มวัดค่าความต้านทาน นะครับ พังหรือไม่พังก็ตามนะครับ เราก็ต้องวัดก่อนนะครับเผื่อนะครับ เอาไว้ดูก่อนว่ามันพังจริงไหมนะอ่ะมาดูค่าความต้านทาน ผมจะวัดสี ดำแดงก่อนนะครับ ดำแดงนะครับ ดำแดงได้ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง โอห์มนะครับดำแดง ดำแดง ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ ต่อมาเป็น ดำเทานะครับดำเทา ได้ สิบสามจุดสาม นะครับ สิบสามจุดสี่ สิบสามจุดสาม นะครับดำเทา สิบสามจุดสี่ ก็แล้วกันนะครับต่อมาก็จะเหลือคู่สุดท้ายก็คือแดงเทานะครับ แดงเทา แดงเทาได้ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ ค่าความต้านทานนะครับ ค่าความต้านทานที่ดูมาตัวนี้นะครับ มัน ต่ำนะครับ ต่ำ ลืมค่าซะแล้วนะครับ แดงเทา อ่า ยี่สิบสี่จุดแปด ยี่สิบสี่จุดเก้า ยี่สิบสี่จุดแปด แล้วกันนะครับอ่า อันนั้นนะครับ เครื่องมอเตอร์เครื่องซักผ้าเนี่ยนะครับมันน่าจะ สูงนะครับมันน่าจะสูงกว่านี้นะครับเพราะว่าดูจาก สีดำกับแดงเนี่ยนะครับ สีดำกับแดงนะครับค่าความต้านทานใกล้เคียงกันเลยนะครับ ดำแดงยี่สิบสี่กับแดงเทาเนี่ย ยี่สิบสี่โอห์มกันเนี่ยนะครับอ่ะ วัดอีกหนึ่งครั้งคือการวัดว่ามันลงโครงไหมนะครับอาจจะ สายไปสายหนึ่งก็ได้หรือทั้งสาม สี่ ห้าสายก็แล้วแต่นะครับรวมทั้งหมดเลยก็ได้นะครับแตะที่โครงนะครับ โครง ไหนก็ได้หมดนะครับมาดู ที่ค่านะครับดูที่ค่า เห็นไหมครับมี ค่า เคลื่อนที่อยู่นะครับ อ่า แต่ที่แกนนะครับแต่ที่ แกนค่านิ่งเลยนะครับค่านิ่งเลยอยู่ที่ยี่สิบสองโอห์มเลยนะครับดังนั้นก็น่าจะมีนะครับขดลวดลงโครงนั่นเองนะครับนี่ นะครับก็น่าจะ ดูแล้วลูกค้าน่าจะวัดค่าความต้านทานว่ามันน่าจะเสียมาแล้วนะครับอ่า คราวนี้เมื่อเรา รู้แล้วว่ามันลงโครงนะครับขดลวดลงโครงถ้าเป็นมอเตอร์เดิมๆเนี่ยนะครับขดลวดลงโครงเนี่ยนะครับมีทางเดียวนะครับก็คือพันใหม่เท่านั้นนะครับไม่มีทางอื่นนะครับนะอย่าพยายามหาวิธีนะครับ ว่าจะทำยังไง ไม่ให้มันลงโครงถึงมันหายก็ตามนะครับนะถึงหายก็ตามแต่มันจะมาเหมือนเดิมนะครับเราจะเสียเวลานั่นเองถอดเข้าถอดออกเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นมอเตอร์นะครับที่ใช้งานมาแล้วมันลงโครงแบบนี้นะครับก็คือพันใหม่อย่างเดียวนะครับพันใหม่แล้วเพราะว่าหนึ่งแหละนะครับที่มันลงโครงเพราะอะไรเพราะว่าไมล่ากรอบ หักแตกนะครับลวดโดนส่วนที่เป็นโลหะนะครับ ถึงบางท่านบางช่างก็ตามนะครับหาแผ่นไมล่าลองได้หมดนะครับแต่ส่วนอื่นใช้งานไปมันก็มาเหมือนเดิมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันใช้ระยะเวลานานมากแล้วนะครับทำให้แผ่นไมล่ามันกรอบมันแตกมันหักนะครับมีทางเดียวก็คือพันใหม่เท่านั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็มาทำการถอดนะครับถอดดูขดลวดกันนะครับ ลูกปืนนะครับลูกปืนก็ยังดีอยู่นะครับ ปืนยังดีอยู่นะครับ โอเคนะครับอันนี้สำหรับทุ่นนะครับอ่านะครับ ขดลวดมีสีดำแล้วนะครับขดลวดมีสีดำแล้วก็ดูแล้วนะครับแผ่นไมล่าที่อยู่ในขดลวดที่มันมีรอยดำเนี่ยนะครับ มันไหม้นะครับมันไหม้นะครับมันก็เลย มีเหตุนะครับ ให้มันลงโครงได้เลยนะครับอ่า ดังนั้นก็คือพันใหม่อย่างเดียวนะครับพันใหม่อย่างเดียว อ่าโอเคครับดังนี้เราก็ต้องถอดตัวนี้ออกมานะครับ โอ้รอยไหม้เยอะเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเราจะมีอยู่ สามอย่างนะครับที่เราจะต้องหาข้อมูลหนึ่งนะครับ การต่อขั้วปลายสายนะครับสายไหนต่อคู่ไหนนะครับสองเบอร์ลวดนะครับเบอร์ลวดสามนะครับวงจรวางแบบไหนนะครับก็น่าจะ เป็นการวางแบบ พื้นฐานนั่นแหละนะครับดูลักษณะแล้วนะครับอ่ะก่อนอื่นก็ต้องถอดนะครับ เป็นนั่นก่อนนะครับ วงจรนะครับวงจร มันจะมีอยู่นะครับสามสายที่มันออกไปนะครับสายเทาแดงดำนะครับแต่นะครับลวดที่ออกมาทั้งหมดจะมีอยู่สี่สายนะครับสี่ปลายนั่นเองนะครับนะมันจะมีอยู่หนึ่งสายไฟนะครับที่มีลวดเชื่อมกัน นะครับสองปลายลวดนะครับมันเรียกว่าเป็นสาย common นะครับเป็นสาย common ก็คือ มีลวดสองเส้นมารวมกันนะครับ ดังนั้นเขาจะชอบเรียกเป็นสาย common นะครับดูก่อนนะครับว่าสาย common คือสายไหนนะครับ สาย common คือจะมีเทอร์โมสตัทตรงนี้นะครับหรือเทอร์โมฟิวอะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้มันคือ ทำหน้าที่เป็นฟิวนั่นเองนะครับทำหน้าที่เป็นฟิว สายสีดำนะครับสายสีดำนะ ดังนั้นเราก็ทำการบันทึกครับ วาดแบบออกมาเลยนะครับสายดำ สาย run กับสตาร์ทนะครับ run กับสตาร์ทฝั่ง ฝั่ง A ก็แล้วกันนะครับผมให้ run กับสตาร์ทฝั่ง A นะครับถ้าหันหน้ามาด้านนี้นะครับ ถ้าเราหันหน้ามาด้านนี้เราก็จะเห็นกด run ตรงนี้นะครับกด run ตรงนี้ วาดแบบออกมาเลยนะครับผ่าครึ่งตัวนี้ ผ่าครึ่ง มันเหมือนมันไม่ครึ่งอ่ะครับ ผ่าก็แล้วกันนะครับผ่าครึ่งตรงนี้นะครับครึ่งตรงนี้จะเป็นขด run นะครับขด run run เล็กนะครับ Run เล็ก อันนี้ run ใหญ่นะครับ ก็จะเป็น ระยะ peak นะครับ ระยะ peak หนึ่งสี่กับหนึ่งหกนะครับหนึ่งสี่หนึ่งหกก็คือหมายถึงนะครับหนึ่งสี่ก็คือหนึ่งสองสามสี่ก็คือตัวนี้นะครับ R เล็กนะครับ run หนึ่งหกก็คือตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าหนึ่งสี่หนึ่งหกนะครับหนึ่งสี่หนึ่งหก อ่าก็จะมีขดหนึ่งนะครับ มีอยู่สี่ชุดนะครับขดขดชุด run เนี่ยนะครับ มีอยู่ อ่า ขด run มีอยู่สี่ชุดนะครับหนึ่งชุดเนี่ยจะมีสองคอยนะครับหนึ่งชุดจะมีสองคอย มันก็จะวางในลักษณะนี้ อ่าคราวนี้ดูแล้วนะครับ ดูลวดที่ออกนะครับ มันออกทางด้านขวามือ ดังนั้นนะครับ ลวดออกด้านนี้นะครับอ่าลวดออกด้านนี้ขดสตาร์ทก็เหมือนกันนะครับขดสตาร์ทก็จะนับเป็นหนึ่งสี่หนึ่งหกเหมือนกัน ก็จะเป็นสตาร์ทเล็กตรงนี้ อ่าเดี๋ยว สตาร์ทเล็ก อ่าอยู่ตรงนี้นะครับสตาร์ทเล็กตรงนี้นะครับสตาร์ทเล็กอันนี้เป็นสตาร์ทใหญ่นะครับสตาร์ทใหญ่ ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็เป็นตัวนี้สตาร์ทใหญ่สตาร์ทเล็กตรงนี้อ่าก็จะวางขดเล็กตรงนี้ อ่า ดังนั้น ลวดที่ออกนะครับ มันก็ต้องออก เหมือนกันนะครับ มันก็ต้องออกเหมือนกันออกขดเล็กฝั่งขวาเหมือนกัน ดังนั้นลวดตัวนี้ก็จะออกตรงนี้อ่า เราก็จะเห็นวงจรทั้งสองสายตัวเนี้ยมารวมกันต่อเข้ากับสายสีดำตัวนี้นะครับ ดังนั้นก็มารวมกันนะครับมารวมกันอ่าต่อเข้าเป็นออกสายสีดำ ผ่านเทอร์โมสตัตก่อนอ่าเทอร์โมฟิว หรืออะไรก็แล้วแต่นี่เป็นฟิวนะครับ อันนี้สายสีดำนะครับ สีดำ ก็เป็นสาย common นั่นเองนะครับ common โอเค นะครับ เราได้แล้ว สายที่เป็น common นี้นะครับ ที่มันออก common นี้เป็นขด run กับขดสตาร์ท ขดที่สี่นะครับขดที่สี่เลยนะครับ ดังนั้นขดที่หนึ่งก็จะอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ ขดที่หนึ่งสตาร์ทก็จะเป็นตัวนี้ ขดที่หนึ่งของ run ก็จะเป็นตัวนี้อ่าเมื่อสายมันออกขดเล็กนะครับ เมื่อสายมันออกขดเล็ก ดังนั้นฝั่งทางนี้นะครับอ่าถ้ามันออกข้างเดียวกันนะครับ ถ้ามันออกข้างเดียวกันแต่มันต้องออก ขดใหญ่นะครับ มันออกข้างเดียวกันแต่มันต้องออกขดใหญ่นะครับนะ ดังนั้นนะครับขดสตาร์ทขดแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ขด อันนี้ขดที่สี่อันนี้ขดที่สี่นะขดสตาร์ทขด ใหญ่สตาร์ทเล็กก็จะอยู่ร่วมกันกับ run เล็กนะครับก็นับหนึ่งสองสามสี่อ่าก็จะเป็นสตาร์ท อ่าสตาร์ทใหญ่ก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งสี่อันนี้เป็นสตาร์ท อ่านี้สตาร์ทตัวนี้ต้องออกขดใหญ่นะครับ ต้องออกขดใหญ่ก็คือตัวนี้ ปึ๊บอันนี้เป็นสตาร์ท สตาร์ทฝั่ง A ก็แล้วกันอ่าสตาร์ท A อันนี้ อ่า run A ก็แล้วกันนะครับ อ่าอันนี้ก็ต้องเป็นสตาร์ท B นะครับสตาร์ท B คราวนี้ run อันนี้ run run ขดที่สี่วางตรงนี้แล้ว run ขดที่หนึ่งก็ต้องวางตรงนี้ run ใหญ่ run เล็ก นะครับ นับหนึ่งสองสามสี่นะครับ เป็น R เล็ก อันนี้ R ใหญ่นะครับ มันก็จะวาง R เล็กตรงนี้ ปึ๊บตรงนี้ อ่า ลวดนะครับเข้านะครับลวดเข้าก็ต้องเข้าทางขดใหญ่เหมือนกันปึ๊บอันนี้ก็จะเป็น นะครับอันนี้ก็จะเป็น อาร์ บี นะครับ อาร์ บี อ่าดังนั้น สองสายตัวเนี้ย อาร์ บี กับ เอส บี ตัวเนี้ยมันจะมีสายไฟต่อเชื่อมเลยนะครับสายไฟออกมานะครับสายไฟออกมาสายไฟออกมาเป็นสายอะไรบ้างมาดูนะครับมาดูขดรันคือตรงนี้นะครับขดรันตัวนี้รันจะออกเป็นสีเทานะครับรันออกเป็นสีเทาคือตัวนี้นะครับรัน อันนี้สีเทานะครับอันนี้ขดรันนะส่วนสีแดงจะออกเป็นสีอ่าส่วนสีแดงจะเป็นชุดสตาร์ทนะครับชุดสตาร์ทก็คือตัวนี้เป็นแดงนะครับอ่าตัวนี้โอเคนะครับสายไฟก็จะมีสีดำสีแดงสีเทานะครับที่ออกมารวมกันหมดแล้วนะครับส่วนแบบนะครับก็จะเป็นการต่อแบบซีรีส์เหมือนกันนะครับต่อแบบ อนุกรมนั่นเองนะครับต่อแบบอนุกรมก็จะนะครับขดแรกลวดเข้าทางนี้ลวดก็จะออกเข้าขดใหญ่ออกขดเล็กครับเข้าขดใหญ่ออกขดเล็ก ดังนั้นก็เป็น R ใหญ่ R เล็กนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ R เล็กอันนี้ก็ต้องเป็น R ใหญ่นะครับมันก็ต้องวาง ปึ๊บปึ๊บ อ่า ขดเล็กก็ต้องเข้าขดใหญ่นะครับขดเล็กก็ต้องเข้าขดใหญ่ปึ๊บ ข้างที่หนึ่งเหมือนกันนะครับก็ต้องเข้าอย่างนี้แล้วมันก็จะออกขดเล็ก ข้างที่สอง นะครับก็จะเป็นขดที่สามคราวนี้ อันนี้ R R ใหญ่ R เล็กนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะเป็น R เล็กตรงนี้ R R เล็ก อันนี้ R ใหญ่นะครับก็จะวางแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ออกออกเล็กเข้าใหญ่นะครับออกเล็กเข้าใหญ่ออกข้างที่สองก็ต้องเข้าข้างที่สอง ปึ๊บมันเป็นอ่า รันนะครับขดที่สามตัวนี้อันนี้ขด หนึ่งเนาะ อันนี้ขดหนึ่งขดสองขดสามนะครับขดที่สี่เข้าใหญ่ออกเล็กออกฝั่งทางนี้ อ่าออกฝั่งนี้แล้วขดที่สี่คือตัวนี้รันตัวนี้นะครับปลายลวดมันออก ขดเล็กนะครับมันก็ต้องเข้าขดใหญ่ใช่ไหมครับนะมันออกขดเล็กก็ต้องเข้าขดใหญ่ปึ๊บเข้าขดใหญ่ปั๊บ อ่าแล้วมันก็ต้องออกขดเล็กคือปลายตัวนี้ R รันตัวนี้อ่าครบเรียบร้อยวงจรขดสตาร์ทก็เหมือนกันนะครับวางขดเหมือนกันเลยสุดท้ายมันก็ต้องออกข้างเดียวกันนะครับข้างเดียวกันโอเคนะครับใช้วงจรเดียวกันแค่วางคนละร่องนะครับวางคนละร่องมันออกข้างไหนก็เข้าข้างนั้นนะครับออกข้างที่หนึ่งก็เข้าข้างที่หนึ่งออกข้างที่สองก็ต้องเข้าข้างที่สองนะครับก็จะเหมือนชิดข้ามชิดข้ามไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือวงจร เบื้องต้นเลยนะครับก็นำไปใช้ทั้งหมดนะครับนำไปใช้ แบบ เดียวกันเลยกับของพัดลมนะครับแบบเดียวกันเลยอ่ะคราวนี้ส่วนที่สองอ่าส่วนที่สองที่เราต้องหาสายแล้วใช่ไหมค่าความต้านทานวงจร ส่วนที่สามนะครับ ค่าความต้านทานก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาหาค่าความต้านทานหนึ่งขดนะครับเราต้องการค่าความต้านทานหนึ่งขดขดใดที่มันสมบูรณ์ที่สุดอะนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าขดรันขดไหนที่มันสมบูรณ์น่าจะเป็นขดนี้นะครับหรือผมให้มันขาดไปแล้วก็ไม่แน่ใจเมื่อกี้ผม ขาดหรือยังอ๋อยังนะครับนะยังโอเค เดี๋ยวผมเอาขดรันขดนี้นะครับนะ เราจะเห็นนะครับเราจะเห็นไอเนี้ย ลวดอยู่ตรงนี้ ครับเนี่ย เราจะเห็นลวดเชื่อมนะครับเนี่ย นี่ ลวดเชื่อมจากคอยเล็กมาหาคอยใหญ่อ่ะดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูค่าความต้านทานอันนี้นะครับ เราจะถอดขดลวดขดนี้ นะครับชุดนี้ ปึ๊บ นี่ แล้วก็ ปลายลวดนี้ครับ ปั๊บ อ่า อ่าแล้วก็ทำการขูดครับคราวนี้ นะครับขูดข้ามยาครับเพื่อที่จะวัดค่าความต้านทานของขดรันนะครับ ขดรันขดเดียวเท่านั้นนะครับ ขดรันขดเดียว เราจะดูค่าความต้านทานพอคร่าวๆก่อนนะครับ เราจะหาข้อมูลอยู่สองข้อมูล ในช่วงที่เราจะพันก็คือค่าความต้านทานนะครับแล้วก็รอบขดใหญ่รอบขดเล็กด้วยนะครับ ปึ๊บวัดเลยนะครับ ดูกันนะครับว่าได้เท่าไหร่ ห้าศูนย์นะครับห้าโอห์มพอดีนะครับอ่าเราได้ ค่าสตาร์ทครับ ห้าโอห์มนะครับ หนึ่งขดนะครับตัวนี้หนึ่งขดนะครับ หนึ่งขดก็จะมีขดใหญ่อ่าขดใหญ่และขดเล็กนะครับ อ่าขดใหญ่และขดเล็ก มาดูขดสตาร์ทดูคราวนี้นะครับขดสตาร์ทนะครับ ขดสตาร์ทดู สายพาดนะครับผมจะหาสาย นี้นะครับ สายตัวนี้กับสายพาดอีกหนึ่งตัวมันน่าจะพาดอยู่ระหว่างนี้แหละนะครับ เราก็ต้องหาดูก่อน อ๋อนี่ อันนี้ ทางออกเนาะโอเคนี่ไงนะครับนี่นะครับ สายพาดขดสตาร์ทครับก็คือสายตัวนี้ครับ ตัดออกมาก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าผมทำมันขาดไหมเท่านั้นแหละนะครับ <laughs> ถ้าไม่ขาดก็โอเคเอาออกมา นี่เอาออกมาครับ ถ้าไม่ขาดเราก็ขูดข้ามยาวัดค่าความต้านทานครับ อีกหนึ่งข้างนะครับจะเป็นสายแดงตัวนี้นะครับอีกหนึ่งข้างนะจะเป็นสายแดงตัวนี้คีบหนีบสายแดงตัวนี้ผ่านค่าครับ สี่จุดเก้า นะครับ สี่จุดเก้า ก็น่าจะอยู่ระหว่างเดียวกันนะครับ ก็คือ ห้า โอห์มนั่นเองนะครับ น่าจะอยู่ระหว่างเดียวกัน สี่จุดเก้า กับ ห้า โอห์มนะครับขดสตาร์ทก็เหมือนกันครับ สตาร์ทก็ ห้า โอห์มนะครับ ดังนั้นนะครับ มอเตอร์เครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับ ค่าความต้านทานขดแต่ละขดเท่ากันหมดนะครับ รอบก็น่าจะเท่ากันนะครับ เบอร์ลวด อ่ะ มาดูเบอร์ลวดคราวนี้นะครับ เบอร์ลวดเรารู้ได้ไงว่าเป็นเบอร์เดียวกันไหมนะครับ ก็ต้องเอามาเทียบ วัดด้วยสายตาก่อนเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นก็ต้องวัดด้วยสายตา อ่า ก็น่าจะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ น่าจะเป็นเบอร์เดียวกัน เดี๋ยวเราจะพามานับรอบลองดูนะครับ ถ้ารอบเท่ากันนะครับ ลวดก็ต้องเท่ากันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งค่าความต้านทานเท่ากันนะครับ ค่าความต้านทานเท่ากันลวด นะครับ รอบก็น่าจะเท่ากันนะครับ ถ้าลวดเท่ากันนะครับ อ่า ก็ดูด้วยสายตาแล้วนะครับ ก็น่าจะเท่ากันนะครับ น่าจะเป็น ลวดเบอร์เดียวกัน น่าจะเบอร์เดียวกันนี่แหละนะครับ น่าจะเบอร์เดียวกัน เพราะว่าดูแล้วนะครับ ไม่น่าจะมี ใหญ่เล็กใหญ่เล็กหรอกนะครับ น่าจะเป็นลวดขนาดเดียวกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันทำงานทั้งสองด้านเลยนะครับ มอเตอร์เครื่องซักผ้าเนี่ยนะครับ ถ้าถังเดียวนะครับนะ ถ้าถังเดียว ค่าความต้านทานจะเท่ากันนะครับ ขดรันและขดสตาร์ท ลวดก็น่าจะต้องใช้เบอร์เดียวกันนะครับ รอบก็ต้องเท่ากันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามานับรอบ อย่างรวดเร็วไปเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก็ต้อง เอาให้มันชัวร์นะครับ เอาให้มันชัวร์ ค่าความต้านทานเราได้แล้วนะครับ รอบเราได้แล้วนะครับ ส่วนรอบก็ต้องได้ให้มันเท่ากันหรือเปล่าก็ต้องดูนะครับ ดูสิรอบเท่ากันไหมนะครับ ขดใหญ่ออกมานะก่อนนะครับ ขดลำใหญ่นะครับนะ ลำใหญ่ออกมาก่อนก็ได้ อยู่ไหมนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับตอนนี้เป็นสายเชื่อมกันนะครับอ่ะนับลองดูก่อน หนึ่งร้อยครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบนะครับ ยี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดนะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งสี่เอ็ดนะครับ หนึ่งสี่สิบเอ็ดรอบ นะครับ อาเล็กนะครับ ต่อมาไปดูอาเล็กครับท่าน สามสี่สามห้านะ สามห้าสิบ สามหกเจ็ด เจ็ดสิบรอบครับ เจ็ดสิบรอบ อ่า กดสตาร์ทก็น่าจะรอบเดียวกันนะครับน่าจะรอบเดียวกันเพราะว่าค่าความต้านทานเหมือนกันหมด นะครับ นะ ดูลวดก็น่าจะเบอร์เดียวกันนะครับนะ เบอร์เดียวกันนั่นแหละนะครับก็น่าจะ รอบเท่ากันนะครับ กดสตาร์ทนะครับกดสตาร์ทก็ รอบเท่ากันเหมือนกันเลยนะครับสตาร์ทนะครับสตาร์ทเล็กสตาร์ทใหญ่นะครับอ่ะโอเคครับอันนี้คือรอบที่เราหาได้ค่าความต้านทานที่เราหาได้นะครับเราก็ใช้ข้อมูลเดิมนี่แหละนะครับเอาไปพันนะครับเอาไปพัน พันรอบที่ได้มาก่อน แล้ววัดค่าความต้านทานระหว่างพันนั่นแหละนะครับวัดค่าความต้านทานนะครับนะครับพันไปด้วยวัดค่าความต้านทานไปด้วยนะครับมันก็จะได้ค่าที่ตรงนะครับค่าที่เที่ยงตรงมากที่สุดนะครับแต่ยึดค่าความต้านทานก็ ดีอยู่แล้วแต่ต้องคำนึงถึงรอบด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ใหญ่นะครับถ้ารอบมันมากเราก็จะวางลวดเข้าไม่ได้นะครับหนึ่งก่อนนะครับเราต้อง รอบที่ได้ก่อน เบอร์ลวดเดียวกันพันรอบที่ได้ก่อนแล้วค่อยมาวัดค่าความต้านทานมันมากหรือมันน้อยอ่าถ้าน้อยเราจะเพิ่มได้อีกประมาณเท่าไหร่ สี่ห้ารอบสิบรอบได้ไหมหรือ ย้อนกลับมาใหม่พันใหม่เลยนะครับ แล้วเราก็ ขยายแบบออกอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ค่าความทานมันถึงนะครับดังนั้นนะครับเราก็ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะครับใน ช่วงที่เราพันนะครับเอา ข้อมูลเดิมนะครับเพราะว่าบางท่านนะครับอาจจะวัดแบบใหญ่ไปอย่างเงี้ยนะครับหรือนะครับ วัด เล็กไปก็ไม่น่าจะได้หรอกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราวัดแบบเล็กไปแล้วจะวางไม่ได้เลยนะครับเป็นส่วนมากเลยจะวัดแบบมันใหญ่ไปนะครับวัดแบบใหญ่ไปแล้ว อาจจะยึดรอบอ่าเดิม ได้นะครับแต่ค่าความทานคราวนี้แบบมันใหญ่ขึ้นรอบเดิมค่าความทานก็จะมากกว่าเดิมนะครับ ถ้าเราหา ความสมดุลมันเจอนะครับมันก็จะได้ค่า ค่าเดิมของมันนะครับรอบเดิมค่าเดิมนะครับ อันนั้นมันคือค่าความเที่ยงตรงนะครับที่เรา สามารถ ทำได้นะครับที่เราสามารถทำได้แต่ก็ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะครับอาจจะลองผิดลองถูกอะพันผิดก็ต้องพันใหม่ได้อย่างเงี้ยนะครับอาจจะเสียเวลานะครับแต่ทำแล้วได้ก็จะเป็นผลดีต่อเรานะครับอ่ะโอเคครับอันนี้ข้อมูลก็อยู่ประมาณนี้นะครับในขั้นตอนการเตรียมนะครับส่วน ตัวนี้เราก็ใช้คีมก็ได้หรือเลื่อยก็ได้หรือกรรไกรก็ได้นะครับใช้ค้อนเคาะออกนะครับ ค้อนให้อ่อนๆก่อนนะครับเพราะตรงนี้นะครับอย่างเงี้ยนะครับเคาะให้อ่อนๆนะครับแล้วก็ใช้ กรรไกรก็ได้ เนี่ย กรรไกร เนี่ยนะครับก็ขาดแล้ว นะครับ อย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ค่อยมาทางนี้นะครับ งัดดึงดึงออกแค่นั้นเองนะครับมันก็ไม่น่าจะยากนะครับไม่น่าจะ ยากสำหรับช่างละนะครับส่วนที่ยากก็คือช่วงช่วงที่เราจะวางขดลวดนี่แหละนะครับก็ต้องใช้ แนวทางหน่อยนิดนึงนะครับอ่ะโอเคครับแนวทางวันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มาทบทวนนิดนึงนะครับวงจรก็วางแบบซีรีส์เหมือนเดิมนะครับเหมือนพัดลมนั่นแหละนะครับ แล้วก็ค่าความต้านทานวัดได้ก็จะได้ขดชุดรันหนึ่งขดเนี่ยนะครับได้ห้าโอห์มขดใหญ่และขดเล็กนะนะครับคอยเล็กและคอยใหญ่ขดสตาร์ทก็เหมือนกันก็ได้อยู่ประมาณ สี่จุด เก้า นะครับ สี่จุดเก้า ผมก็เลยให้เป็น ห้าโอห์มมาแล้วกันนะครับเพราะว่าเผื่อนะครับ มันมีรอยอยู่นะครับมันมีรอยไหม้อยู่นะครับผมก็เลยเพิ่มให้เป็นห้าโอห์มนะครับ ส่วนรอบก็จะเป็น รอบเดียวกันทั้งหมดนะครับเพราะว่าค่าความต้านทาน เท่ากันนะครับก็จะใช้รอบเดียวกันทั้งหมดอ่ะโอเคเราก็ใช้ข้อมูล แบบนี้ที่เราแกะแบบออกมานะครับแล้วก็ช่วงที่เราพันเสร็จต่อวงจรต่อแบบไหนก็เหมือนเดิมครับก็สายสีแดงสีเทา สีดำนะครับต่อเชื่อมออกมาเอาสายไฟออกมาเหมือนเดิมนะครับทำให้เหมือนเดิมเลยนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับอะไรนี้ก็เป็นแนวทางการหาข้อมูลเบื้องต้นนะครับของมอเตอร์นะครับใช้เป็นแนวทางได้ทุกมอเตอร์นะครับไม่ว่ามอเตอร์เฟสสามเฟสมอเตอร์พัดลมมอเตอร์ปั๊มน้ำปั๊มลมใช้ได้หมดครับแนวทางแบบนี้นะครับโอเคครับ